มาทุกคน โอ้ ผมไปใส่ดักปลาไหลนะครับผม ทีมงานม่วนไง่กรุ๊บยังไม่พากันกลับเลย ผมโทรถามดูดินี่ ดูดิ โอ้ อาจารย์ชัยยังคงความหมานเหมือนเดิมหรือเปล่านะ โอ้ กล้องมืดๆ เซ็ตกล้องแป๊บนึง
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
เป็นยังไง
เหยื่อตัวหนึ่งนะครับ นะจ๊ะ จัดให้
โอ้ กล้องคือเบลอแท้วะ กล้องมือถือนี่
นะจ๊ะ
เออ นะจ๊ะ อีกแล้ว
โอ้ ได้เต้นตัวนี้ เอาเต้นให้พี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้
ของแท้เนาะ
เต้นคือเก่าครับผม
สายหมานของเขาอีหลีครับผม
ว่าแต่สิแห้วเนาะ
จัดใส่มาบันไดนี่กำขาบันนั้นครับผม
โอ้ แน่นอนนี่ดีว่ะ
ของแท้ครับผม
เสียงใดเป็นตาเลี้ยงบ่
เลี้ยงนะนกป่านี่
เหรอ มันอยู่หลุบพุ่นบ่
จ้าครับผม
มันอยู่หลุบพุ่นบ่อ้าย
เออ อยู่หลุบ
เหรอ เอ๊ะ กล้องเป็นเบลอๆ จักหน่อย มันมืด
เลยครับ เบิ่งครับ
มืดค่ำละ
มืดครับ
แต่ว่ากล้องผมมันนั่งปรับแสงอัตโนมัตินะ
เช้าเขาอยู่ครับ แต่บ่ตี สู้กันอยู่หลายชั่วโมงแฮงบ่ตี มาได้หมายแรกครับผมนะจ๊ะ
โอ้ มันหมานเว้ย
เขาอยู่แต่บ่ตีครับผม
เหรอ
แป้วก็เล่นดีครับผม
เออ
เจ้าแป้ว มื้อนี้มาสองต่อ ได้แต้มหนึ่งครับผม ก็ถือว่ายังหมานคือเก่าครับผมนะจ๊ะผม
เกือบ
ปลา เกือบ บ่เคยแห้วครับผมนกตัวนี้
เกือบนะ เกือบนะ เกือบแห้วเนาะ โอ้ นะจ๊ะยังเก็บเฉลยมาอยู่ นี่
แห้วครับผม
เออ มีใครบ้าง มีใครได้แต้มบ้าง เซียนตู่เป็นยังไง
เข้าร่วมแต่ไม่ตีครับ
เหรอ โอ้
นกใหม่เพิ่งมาฝึกก็เล่นอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
มาเอามาสองตัวบ่
เอามาสองตัวครับวันนี้ครับ
โอ้ แล้วอาจารย์พลเป็นยังไง
ได้หมานตัวนึงครับ
โอ้
เฉลยแสนคมเออ
แสนคมบ่
ได้แต่เช้าเออ
โอ้ บ่แม่นเหย้าหรอบ่นั่นได้แต่เช้า
เออ
โอ้ พี่วีรศักดิ์เป็นยังไงบ้างพี่
ไม่เข้าอ่ะ
เขาซี่ไม้ครับ
โอ้ บ่เหยียบบ่ตี
เออ บ่เหยียบเลย เขาซี่ไม้
มันเป็นจังใดวะ แก้วกังวานบ่
แก้วกังวาน
นกไม้ได้ขึ้นบ่
นกไม้บ่ได้ขึ้นเลย
เหรอ เม็ดหญ้าติดตาไอ้ เม็ดหญ้าติด พากันลุยป่าลุยเนี่ยนี่ นั่น โอ้
จานพ้นจานใส่แล้ว นี่ ในป่านี่หกๆ โอ้ย พากันลุย
พุ่น ป่านะทุกคน
โอ้ย
รกมาก นี่ก็ตีนเขาเนี่ย มันมืดแล้วนะทุกคน ตอนนี้เวลาไม่ใช่
ทุ่มหนึ่งแล้ว
ฮะ
ตอนมันคู
ใช่ว่ากันนะ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
มี
ทุ่ม 3 นาที
ทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคน แต่ว่ากล้องผมมันปรับเลนส์โฟกัสนะ ไอปรับภาพนะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่านี่คือมืดแล้วนะทุกคน ผมไปดักปลาไหลไง แล้วผมโทรถามทีมงานว่ากลับกันหรือยัง ยังอยู่เลย โอ้โห แม่ ดันจนสุดจริงๆ
เต้น เต้น เต้น
เอาเต้นได้เต้นให้ อย่าทนเต้นให้ เออ เต้นจักหน่อย เดี๋ยวไปตัดใส่กันจักหน่อยนี่ เออ ยกใส่จักหน่อย
นั่น เออ ยกโชว์เลยครับ เออ วันนี้มีแต้มครับ
แสนคมเนาะ
เออ ได้กำขา พอได้กำขาอยู่ครับ
เออ หลังจากไม่มีแต้มมาประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วอ่ะ
เออ
คือวันนี้แสนคมมาจัดให้ตั้งแต่เช้าเลย รอบเช้าเลย
มันเริ่มเต็มแล้ว
อ่ะ โอเค เซียนตู่เป็นยังไง
วันนี้แห้วครับ
โอ้ พี่วีรศักดิ์ก็ไม่มีแต้ม นกแก้วกังวานทำไม่ได้ แต่เข้าร่วมแต่ทำไม่ได้นะครับผม นกป่า
ทำไม่ได้ครับ
มันขึ้นอยู่กับปัจจัยนะทุกคน มันบางทีมันอยู่กับนกป่านกต่อ
เต้นไหม
โอ้ อาจารย์ชัยนี่ เกือบแล้วนี่ เกือบแห้วแล้ว
มันขึ้นอยู่กับคนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับนกนะครับ
สามปัจจัยหลักทุกคน ผมจะบอกให้เลย คน นกต่อ นกป่า
ไม่ใช่ว่านกเก่งอย่างเดียวจะได้นกนะครับผม อันดับแรกเลยนี่ก็คนนะครับ การวางคอน แล้วก็ถิ่นว่านกมันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผม
อ่านเกมเนาะ
อ่านเกมให้ออกนะครับ
เดา
ผมมานี่ ผมกล้าการันตีให้เลยว่าแห้วยากนะครับผม
เออ
ถึงว่านกผมจะไม่เก่งยังไง
เพราะว่าผมห่อมาจากบ้านบ่
เอา
อ่ะ โอเค ทุกคน
เต้น เต้น เต้นอีก
เต้นอีกว่ะ โอ้ เต้นให้พี่น้องมาอีกแล้ว
โอ้ย ฟ้อนคือเก่าครับผม สายหมานของเขาอีหลีครับผม
เอาฟ้อนนำกันนี่สองคนมา
พอ พอแล้ว
เต้นยังไงก็คือครับผม ผู้ใด ไอ้คนที่ได้กำขา
เออ หมายสวยมากๆนะทุกคนตรงนี้
ยอด
ข้างบนนี่เป็นเขานะ แล้วก็ลงไปข้างล่างนู้น เดินกันไปทั่วสารทิศเลย ไปเถอะ จะไปตรงไหนก็ไปเถอะ
คนที่เป็นพระเอก
แล้วนกมันมาออกันช่วงตอนมืดๆด้วย หัวค่ำ
ไม่เป็นไร หัวมันก็จะเจ็บอีกนี่
อ่ะ โอเค ผมพาทุกคนมารับชมประมาณเท่านี้ครับ วันนี้ไม่ได้ออกทริปกับทีมงานหรอก แต่แวะมาครับ
เรียกไปเอาลง